แต่ไม่เคยกินครับ
อร่อยจริง
เออ เหมือนในหนังป่ะ
เหมือนในหนังเลย หางไอ้นั่นน่ะคันธนูปุ๊บย่างแล้ว
เออ ไม้ยังไม่แห้งเลยเนี่ย
แล้วอยู่ไหนเนี่ยกินอะไรอยู่เนี่ยกินข้าวยัง ฮะ
อะไรอะพี่ไก่ปลาพี่
เฮ้ยนกกระแตแต่แวบ
ไก่ปลา
นกกระแตแต่แวบ
ไอ้นกนี้มันขี้ตัดหน้าเราอีก
เฮ้ยน้องเราได้เนี่ย
โอ้กล้อง
วัดเลยนะเพื่อนเขาไปวัด วิ่งที่วัด วิ่งเข้าวัด
เป่าเส้นหน่อยๆมันบีบขนาดวะ
เท้า
เป่าทำงาน
ใส่ได้เลย
มีละครเลยไอ้ปีห้าง
หาตำรวจ นะครับ
ไปแล้ว เหลา
รักเดียว
ติดหน้าหลอก
รักปวด ร้านปวด
ติดหน้าหลอกที่มันดังเอง
เขาบิดเขามาเด้เมื่อกี้ ไอ้สองตัวมันว่า เขาปันบกเขาเขาวัดมาแบบแรกเลยเลย
เปิดคลิปเลยถึงว่า
โอ้ย
ไปเป็นยังเข้า
ไปว่าไปว่าตีไปแล้วไปเทียบตะกร้อไปต้องลูก
ไอ้เหี้ยหรอก
แล้วพอมันยัดหมอ
เพราะว่าไปตีลูกแม่มองตรงเป๊ะเลยลูกมองตรงเหลืองเป๊ะ
ตีขึ้นบ่เห็นยังวะ ตาเลย ตีตรงนี้ละ
อันนี้ อยู่นานแล้ว
อีหลีวะ
มันจะอยู่แบบนี่เลย เยี่ยมเลยครับ เอาไปใกล้กล้อง
กลับ
โอ้โห
ไป
อยู่ป่ะ
โอ้ยว่าโดนเลยเพื่อน
สองคนมันก็บอกมา
พอกันเนี่ย
เรื่องฟ้าหน่อยพี่ โอ้มาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สวย สวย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 กำลังสวยงาม
นี่ โอเคจาวีมาแล้วปลาตะเพียน
ตัวยังไปตัว นี้ตัวนี้ตัวนี้
ว้ายขาด
โอ้บอกให้ยางลงไป
เห็นตัวแล้ว
ตัวใหญ่อยู่นี่เมื่อกี้
เห็นตัวแล้ว
โอ้โดนเรียอะไรไปทั้งตะกร้อเลย
หันนั่นเนี่ยกอหญ้า ไก่
ขาดจำ
หลายเลยว่ะ
โอ้ยมันยินจับ
พี่ละมันอยากยิบหลอกผมอยากยิบเนี่ยโอ้มันลากลงไปเนาะเมื่อกี้
กระต่ายเลย
โอ้
ยกครัว
บัวมันลากลงไปก็ได้เปล่าสวนนะ
เห็นตัวเลยว่ะ เราจะใช้ไก่ที่นี่เอาก็คือ
เธอ เออ
มาถึงอย่างนั้นนะเพื่อน
ปะ ดึกคักดึกเนี่ย
มันมีแล้ว
เธอ
ต่อ
ต้องห่วงว่าค้างทุนนี่ดีครับ โอ้ยรู้เลย
หักลำโบ
มันตายขาเราปานนี้ฮะ มันจะไปนอนนู่น
เดี๋ยวโอ้ยมันพันกัน โอ้ยเปลี่ยน ปากกำมัง
ตะเพียน
ซ้ำเลย
ตะเพียนใหญ่
เออ เปลี่ยน ว่าปัน เปลี่ยนเลย
มันรุด
วัดเต็มที่เลย
โอ้โหพี่กูเลยอ่ะ
Yes. Yes.
ไปเลยบ่
ปัน ปันเร็ว ปัน รุด
รุดเหรอ โอ้ เยี่ยม เออ นะ
ฮะไอวีโอกัน ตะกี้มาตุกก้อนไหม โอ้
สอนอย่างไร หลากมันหล่นเหรอ
เฮ้ยปลาตะเพียน
ตัวใหญ่อยู่เด้
เออเอา
อันไหนกินตะกร้อวิ่งเขาวิ่ง
สวยครับสวยครับสวยสวยสวย
สวย ตอนเย็นเย็น มาอีกเต็ม
รถแสลง ซอ โอ้โห
วัดเบ้าครับ เอ้ามันก็ยังดึงอยู่เมื่อกี้นี่
เรียบร้อย ฟาว คนเลย
เธอ
ไฟผมจะดับแล้วย้อนนินนี่แหละ
ได้ไปที่ เอา ไงช่าง คิ้วกู
ก
เฮ้ย
ดกดเนี่ย
คันดีจริงๆคันนี้
มันโกง
เออพูดโกงไว้
ล็อกลั่นคันกุ่ง
แค่ action เยอะ
แค่มันเยอะไปหน่อยอะ
ประมาณคือเก่า อันนี้มันดิ้นเลยมั้งเนาะ
ตอนนี้น้ำผุดแล้ว
อืม ตะเพียน
โอ้
เงียน
จับจับ จบผลงานหน่อยเนี่ย เออ
เอาตะเพียน สองตัวเลย
ใส่ลาเปล่าใส่ลาเปล่า
ไปสู่ลึกลงไป
ลากมาเลยลากมาเลย
เข้ากับกรรมการครับกรรมการ
ลากเข้ามาลากเข้ามา
พร้อมพร้อม
โอ้
Yes yes ไม่เก้าไม่เก้า วันแตก
เดี๋ยว
ผลงานวันแรก ผลงานวันแรก ไม่ค่อยได้ถ่ายละถ่ายจับกล้องไม่ทัน
เดี๋ยวเอามันตะแคงตะแคงมันเห็นโตเป๊ะๆ
ผลงานวันแรก เยี่ยม ดีไหม
มาทำอะไรวันนี้เราจะมาเสด็จ เล่นเล่นกันนะครับ
ลึกเลย ตรงนี้ มา ปัดกันไปเลยเราอะดูต่อคัน นี่อาวุธลับ อาวุธลับอาวุธลับพี่น้อง เดี๋ยวได้ปลากระทิงนะ ตกไม่ลงอ่ะ มันเป็นใบหินเหรอ หิน ลอยไว้ไหมล่ะ โอ้ดวงเบ็ดไม่รู้ มา
มา
น่าจะกรอกน้ำตรงนี้
โมเมน
นี่บ่มีบักเซี่ยวครับเลย
กอกน้ำจังได มาครับ มาพี่น้อง <laughs> ก้อยปลาประสันได้ปลาขอเบิ่งปลาเนี่ย เนี่ย
ซอยเรียบร้อยครับซอยเรียบร้อย
หันมาเรียบร้อยหันมาเรียบร้อยซอยเรียบร้อย หาห้างมดแดงบัดนี้
อาศัยน้ำตัวบักเซี่ยวนี่แหละ มากรอกน้ำ
<laughs> เอาได้บ่ล่ะ
ได้ไหม
อาหารเย็นสุดล้ำเลิศ
เดี๋ยวก็เลือกกินเรานี่
ขึ้นได้บ่ล่ะนี่ขึ้นไปยังวะ มันอยู่ฟังพี่ไหม คือผมหมิ่นมาใส่เอาวะเนาะ โอ้โห <laughs> ไปว่าทางนี้ดีกว่าลูกพี่
เดี๋ยว ต้องเอาให้ได้เบิดทั้งเนี่ย
<laughs>
ขอใส่เด้อหมดแดงเลย ขอโทษขอขมาเด้อ
เนี่ย <laughs> เร็วเร็วเร็ว <laughs> โอ้ย ก้อยปลาตะเพียนเออ
เอาใบเอาแค่น้อยเอาใบเอาแค่น้อย
ไป
ขออนุญาตบ้างก่อนพี่น้อง
มาพี่ ย่างไก่กัน โอเค ต้องทำมานี่ฝั่งนี้ มื้อนี้ย่างไก่ มาตกปลาแต่กินไก่พี่น้อง
เอาอะไรรัด
โอเค
มันไงอย่างที่
พอแล้ว
แนบแนบ
เราค่อยได้ กินโฮม กินโฮมปิ้ง
เฮ้ยมันถูกแล้วนะถูกแล้วนะ นี่ตัวเอาเพียง มาทุ่ม ฮะ ตะเพียนตัว ลงพอแล้ว
ถ่ายรูปให้ด้วย
เชฟย่างไก่ นี่เชฟย่างไก่แล้วก็ นี่ ว้าว ต้มปลา ก้อยปลา มาดื้อกินข้าวพี่น้อง นี่อุ้ย มาครับ อันนี้มายามเบ็ดปักกัน จะโดนหรือเปล่า โอ้ยนี่ไง โดนเนี่ยฮะ กดเฉยเห็นไหม มันน่าโดนเนี่ย นี่ หนึ่งแต้มมาเฉย โอ้ย มันน่าปักอีกไหมเนี่ย
ตรงนี้เลย
มา กับเช้าวันที่สอง บรรยากาศเหมือนเดิม หนาวหนาว พระเจ้าหนาววะ จานตีบเซียนตีบ เซียนตุตีหลอกให้วิ่ง ไป อืมอืม อืม ไปซ้ายไปซ้าย ไปซ้ายนู่นน่ะมันจะเข้ายาก ต้องตักเข้าไปเลย น้ำไปเลย อะไรอ่ะ เออ
มันพันกับพันอื่นมา
โอ้
เรียน
ลองคัน
พันคันนี้มา1,300เลย
เอาตัวนี่ดิ
หลอกกูแต่เช้าเลยพี่ที อ่าเช้าวันที่สอง <laughs> ไปแล้ว
ดีดีดี
เนี่ยกระดีเหรอกระดีเหรอพี่ ดีไปกับฮิวของผมมีนะ เออกระดีกูอยู่ เออไม่เอาจับ
อุ้ย
ว่าเอากระดีมา กระดีผมมาตัวเขียวอ่ะ
<laughs> ถ่ายรูปถ่ายวิดีโออยู่เอาในกล้องกันนะ
ดีรูปปลาเนี่ยรูปปลา
รูปปลาตัวเล็กกันนะ
ขอกันใหญ่กว่าว่ะ ขอทำดาบหัก ขอ
โอ้น
นี่เดี๋ยวนุ่มนี่เนี่ย เออนั่นน่ะ เห็นไหมนั่นน่ะ
อันนี้มันคอกหน่อยพวก
ตัวเล็กก็ตกไปเถอะ
ดีว่าไม่กัน
เออปลาเล็กก็ได้ เอาเธอ
ขันไข่ขันได้ว่าถอดวะถ้าถอดหูจักว่าขันมีแต่ถอดนี่
เนี่ย
มันมีแต่ตะกร้อวิ่งกันนะ
นั่นหมายถึงพี่
เขาคือตัวใหญ่เถอะ
ไปตกน้ำเขา ดีดี
โอ้ ติดแล้ว พิธีติดป่ะ
มาบ่พี่ที่
ติดอยู่นะเมื่อกี้นะโอ้ยหลุดอีกแล้ว
ใส่ไม่ได้
เอาได้ปากฉีกไปเลยโอ้พี่มาอีกแล้วนี่
โอ้นุ่มนี่คอกนี่นุ่มคอกไงนี่
ใส่ไม่ได้
ได้กินเงี้ยเลย
ไอ้นั่นนะคอกไงเลยป่ะนะ นั่นนะโอ้
พี่ได้กี่ตัวแล้ว
สองตัว
ไหนเรา
พูน
นี่นาเวทนี่ตัว นี่นาเวทนี่
ทุกอย่างกินวะ
ติดเบ็ดแล้วติดเบ็ดติดเบ็ดตะของ
เสร็จแล้วเข้าเสร็จแล้ว
อู้นไปแล้ว
นี่อยู่นี่อยู่หน้าตื่น
เดี๋ยวจะกลัวว่าเรื่อง
มีฟองนี่ แต่ว่าแก่งเลยที่เราบุญดำผ้าเลยวะ
ชาโด ยัง หนีไปไกล
ไปแล้ว
ใหญ่ใส่
ห้องส่วนได้เฮ็ดเบ็ดแล้ว
เขาเตรียมพร้อมอยู่แล้วเนาะเขา เห็นฝูงเขาก็ลุกเลยแล้วเนาะ
เนี่ยใส่นี่ใหญ่กว่า
อืม
มีใส่ใหญ่กับใส่น้อย
ปลาชะโด
มีรถ
โอ้ โอ้ย
ตัวละวะตัวละวะ
<laughs>
อย่าไปตีมั่วแล้วสองพันสายยังอยู่
ล่าแม่ดู พันสายเท่านั้นเจ เดี๋ยวมันก็วนเจ๊มันวนอยู่ตรงนี้แหละเอาตรงนี้ปลูกลูกปลามันเยอะ เดี๋ยวมันนี้ เดี๋ยวก็ตาย
ปลดได้เปล่า อีตูอีตู โอ้ตายละตัวหนึ่ง
บางซีตัวหนึ่ง เฮ้ยปิดเบรกหน่อยปิดเบรกหน่อย มันจะเดินลงไปทำไมวะ เฮ้ย action สวย เฮ้ยที่ตักวะที่ตักวะ
มองกันแล้ว
บนเราใจเลย
เดี๋ยวก็ล่วง
Yes Yes มาอีกแล้วหนึ่งแต้ม ปลาตะเพียนหน่อย
ไปขี่เด้อ
โอเค โอเคครับ คลิปนี้ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจะไปไหน ติดตามเลยนะครับ โอเคครับ